รับบทพระรองมา สาม ปีติดครับสำหรับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลของพวกเราครับ เกิดอะไรขึ้นแหม่ปีก่อนก็ดูจะดีขึ้น ปีนี้ก็คาดว่าน่าจะดีขึ้นสินะครับ แต่ทำไมทำไมครับ กลายเป็นถึงตรงนี้เนี่ยเหลือรายการที่มีโอกาสลุ้นแชมป์เนี่ยอยู่แค่ สอง รายการ ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับ Premierleague และก็พูดกันตามตรง Premierleague เนี่ยน่าจะเป็นพระรองด้วยซ้ำไปนะ ทางทฤษฎียังมีโอกาสที่จะแซงหน้าคว้าแชมป์ Premierleague อยู่นะครับ แต่ในทางปฏิบัติพวกเรารู้กันอยู่เต็มอกครับว่าสถานการณ์แบบนี้มันเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับนะฮะวันนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนคุยกันหน่อยครับว่าอะไรเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ครับทำไมอาร์เซนอลถึงตกมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อีกแล้วนะครับสถานการณ์ที่กลายเป็นพระรองสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะเบียดป้ายคว้าแชมป์ Premierleague ได้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับเราในฤดูกาลนี้มาทบทวนกันหน่อยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับ วันนี้ขอเข้มๆหน่อยเลยฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนบอลอาร์เซนอลเหมือนกัน รักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกัน ฝากเลยครับ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยครับ แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับ คุณคิดเห็นอย่างไรทำไมอาร์เซนอล ถึงกลายมาเป็นแบบนี้อีกแล้วนะครับ กลายมาเป็นแบบนี้อีกแล้วสำหรับผมก็คือรองแชมป์อีกแล้ว มันแววมันสอบเป็นแบบนั้นนะนะผมบอกแบบนี้ก่อนนะ ถึงแม้ว่าผมจะมีความคิดเห็นในทิศทางทำนองแบบนี้แต่ใจผมไม่ถอดนะ วินาทีเดียวผมก็ไม่ถอดนะครับ แต้มมันยังไม่ขาดผมยังสู้แน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ต้องเงยหน้ามองรับความจริงด้วยว่า โอ้โห สถานการณ์แบบนี้ โดนลิเวอร์พูลทิ้งห่างขนาดนี้ แล้วฟอร์มการเล่นของเราเองเนี่ยที่ไม่มีกองหน้าตัวเป้าเนี่ยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงลิเวอร์พูลที่ฟอร์มร้อนแรงไม่มีแผ่วเนี่ยนะครับ สถานการณ์มันช่างแตกต่างกันเหลือเกินนะครับในยะหนึ่งก็ต้องยอมรับความเป็นจริงด้วยว่าโอกาสที่จะเป็นแชมป์เนี่ยมันเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Premierleague ส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ <laughs> ถึงแม้จะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ แต่หนทางอีกยาวไกลนะครับ ยังมีเรอัลมาดริดยังมีแอตเลติโกมาดริดยังมีบาเยิร์นบาร์ซ่าลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็ดอร์ทมุนด์อีกหลาย ๆ ทีมเลย ซึ่งก็เป็นกระดูกชิ้นโตทั้งนั้นนะครับ เสือสิงห์กระทิงแรดก็ว่าได้นะครับ ก็ไม่ง่ายสำหรับรายการนี้เช่นกัน แต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตราบใดที่มันยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตกรอบ ตราบใดที่ยังมีโอกาสลุ้นต่อให้มันจะเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังจะลุ้นครับ ผมก็ยังจะมีความหวังกับเปอร์เซ็นต์อันน้อยนิดนั้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าวันนี้อยากชวนทุกคนคุยกันหน่อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมมันลูกทีมของอาร์เตต้านะครับ แผนการทำงานนะครับ วิธีการต่างๆเนี่ยทำไมมันทำให้พวกเราเนี่ยเดินมาจุดนี้อีกแล้วนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ สอง ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเราจำกันได้นะครับ เราได้ลุ้นแชมป์นะครับฤดูกาลที่แล้วนี่ดีถึงขั้นได้ลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายเลยนะครับเรียกว่าเบียดกับลิเวอร์กับ แมนซิตี้นะครับจริงๆลิเวอร์พูลด้วยแหละแต่ว่าลิเวอร์พูลช่วงต้นปีเขาก็ตุปัดตุเป๋ไปก่อนนะครับก็เลยทำให้อาร์เซนอลเป็นม้าสองตัวกับซิตี้นะครับขับเคี่ยวกันสนุกมากนะครับจนถึงนัดสุดท้ายเลยนะครับถึงแม้ว่านัดสุดท้ายเนี่ยจะต้องไปพึ่งจมูกเขาหายใจเยอะไปหน่อยแล้วสุดท้ายซิตี้ก็ไม่พลาดนะครับก็ได้แชมป์ไปอย่างที่เราทราบกันแต่ฤดูกาลนี้โอ้โหไม่มีสักสัปดาห์เดียวเลยนะครับที่อาร์เซนอลได้ขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศหนาวเย็นในฐานะจ่าฝูงนะครับไม่มีสักวินาทีเดียวเลยนะครับที่อาร์เซนอลเป็นอันดับหนึ่งใน Premierleague ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นฤดูกาลที่อาร์เซนอลเต็มไปด้วยปัญหาไปเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะค่อยๆไล่เรียงแล้วก็ชวนทุกคนคุยกันหน่อยกันแล้วกันนะสำหรับผมผมให้สามเหตุผลครับที่ทำให้ฤดูกาลนี้อาร์เซนอลไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควรนะครับผมยังใช้คำนี้ก่อนนะเพราะสุดท้ายเนี่ยยังอย่างที่ผมบอก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีโอกาสเป็นแชมป์นะครับผมยังไม่ถอดใจนะแล้วก็แชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับแต่ว่าต้องต้องต้องคุยถึงตรงนี้ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะอ่ะสามเหตุผลครับที่ทำให้เรายังเรียกว่าไม่ได้ครองจ่าฝูงนะเวลานี้ในมุมมองผมนะเหตุผลแรกเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัจจัยหลักสุดนะครับของเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นั่นก็คือนักเตะได้รับอาการบาดเจ็บมากเลยครับในฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่อาร์เซนอลไม่มีผู้เล่นพร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งฤดูกาลเลยนะครับไม่มีวินาทีไหนที่อาร์เซนอล full team ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยไม่มีเลยนะครับมีบาดเจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะครับกลางฤดูกาลนะครับมีคนนี้หายคนนั้นเจ็บนะครับผมแยกเป็นสาม สามช่วงแล้วกันนะครับที่เป็นช่วงสำคัญนะครับช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงที่มาร์ตินโอเดการ์ดได้รับอาการบาดเจ็บจากการเล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์นะครับอันนั้นหายไปร่วมๆสองเดือนนะครับทำให้ฟอร์มที่เริ่มดีๆในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยมาสะดุดนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลเองขุมกำลังเชิงลึกอย่างอื่นเนี่ยมันยังพอมีอยู่นะบูกโยซาก้าก็ยังช่วยทีมได้นะครับเลียนโดทอสซาต่างๆนานามาตี้อะไรพวกนี้ก็ยังพร้อมหมดนะครับแต่ว่าก็การขาดโอเดการ์ดวินาทีนั้นเหมือนขาดใจเลยนะครับก็ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยทำแต้มหล่นหายไปหลายคะแนนนะครับและช่วงที่สองนะครับและช่วงที่สองก็คือช่วงที่กาเบรียลเชซุสครับได้รับอาการบาดเจ็บบ้างนะครับ คือแหมมันเป็นอะไรที่มันเป็นจังหวะนรกอ่ะผมใช้คำนี้เลยก็แล้วกันนะครับกาเบรียลเชซุสเนี่ยนะครับหลังจากที่เขาบาดเจ็บหลังจบฟุตบอลโลกที่กาตาร์เนี่ยฟอร์มเขาแกว่งครับไม่ดีเลยจนเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับคายฮาแว็กซ์นะครับผู้ที่มาใหม่นะครับคายฮาแว็กซ์จริงๆไม่ได้เล่นกองหน้าเป็นอาชีพด้วยนะนะครับมาเล่นเป็น false nine ซึ่งก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีจากมิเกลอาร์เตต้านะครับยึดมั่นในคายฮาแว็กซ์แล้วก็ได้เป็นตัวจริงต่อเนื่องนะครับแล้วคายฮาแว็กซ์ก็ทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับโดยเฉพาะช่วงต้นฤดูกาลก็เลยยึดเป็นตัวจริงตลอดมาเลยนะครับแต่ว่ามันมีห่วงช่วงเวลาที่ทางด้านคายฮาแว็กซ์เนี่ยนะครับไม่สามารถเบียดตัวจริงได้และเป็น กาเบรียลเชซุสนะครับเริ่มต้นจากเกมคาราบาวคัพก่อนนะครับสามารถที่จะพลิกสถานการณ์ได้สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับทีมและทำประตูได้นะครับโดยเฉพาะเกมแบบคริสตัลพาเลซอะไรพวกนั้นนะถ้าย้อนกลับไปจำได้นะนะครับผมจำได้เลยว่าโอ้โหสองเกมยิงไปห้าประตูนะครับแฮตทริกเกมหนึ่ง สองประตูเกมหนึ่งนะครับซึ่งช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยมีหวังขึ้นมาทันทีกับการเล่นแนวรุกกับศูนย์หน้าอย่างกาเบรียลเชซุสนะครับแต่ว่า แหมดีใจได้ไม่กี่เกมครับนะแฟนๆอาร์เซนอลครับช่วงเดือนมกราคมก็ได้รับข่าวร้ายครับว่าทางด้านของกาเบรียลเชซุสได้รับอาการบาดเจ็บจนต้องปิดเทอมนะฮะพักไปเลยทั้งฤดูกาลนะครับนี่เป็นอะไรที่เป็นข่าวร้ายสำหรับอาร์เซนอลมากๆนะครับนี่คือห่วงช่วงเวลาที่สองนะครับที่อาร์เซนอลได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ช่วงสุดท้ายคือช่วงล่าสุดนี้เลยครับสามคนรวดเลยครับเริ่มต้นจากบูกาโยซาก้านะครับจริงๆซาก้านี่ครับเกี่ยวกับไอ้กาเบรียลเชซุสด้วยนะนะครับจนตัดสินใจผ่าตัดนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาด้วยกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับก็เช่นกันนะครับเจ็บ hamstring นะครับเช่นเดียวกับคายฮาวแว็กซ์ครับแล้วคายฮาวแว็กซ์เนี่ยตัดสินใจนะครับ ผ่าใหญ่ไปเลยให้มันจบๆไปเลยนะครับทำให้คายฮาวแว็กซ์ปิดเทอมไปเลยนะครับในรายของบูโกโยซาก้ากับมาร์ตี้เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาในช่วงเดือนมีนาคมนี้หรือว่าต้นเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นะครับอ่ะนี่คือสามห่วงช่วงเวลาครับที่นักเตะคนสำคัญของอาร์เซนอลได้รับอาการบาดเจ็บสลับกันไปสลับกันมานะและทำให้ฟอร์มของเราเนี่ยค่อนข้างแกว่งนะครับทำให้ฟอร์มของอาร์เซนอลเนี่ยไม่ดีต่อเนื่องแบบที่ควรจะเป็นนั่นเองนะผมยกให้ปัจจัยเนี้ยเป็นปัจจัยหลักเลยที่ทำให้อาร์เซนอลมีฟอร์มการเล่นไม่ดีในฤดูกาลนี้นั่นเองนะอันนี้ยังไม่นับเบนจามินไว้ยังไม่นับทางด้านทาคิโรโตมิยาสึนะครับที่เรียกว่าปิดเทอมไปแล้วเลยนะครับสำหรับโทมิยาสึนะครับแล้วระหว่างทางยังมีคนนั้นคนนี้นะครับสลับกันมากันหายเนี่ยอยู่เป็นระยะระยะนะครับแต่ว่ามันมันมันยังไม่กระแทกเท่าสามคนที่ผมบอกมามันยังไม่กระแทกเท่าสามช่วงที่ผมบอกมานะนะในมุมมองผมนะรู้สึกว่าเนี่ยแหละช่วงที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยฟอร์ม drop ลงไปแล้วก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองนะครับและคลิปนี้สนับสนุนโดย Major Cineplex ครับคิดถึงการดูภาพยนตร์เมื่อไหร่นะครับนึกถึงโรงภาพยนตร์ Major Cineplex ได้เลยนะครับมีรูปแบบโรงเพียบเลยนะครับแล้วก็มีโรงภาพยนตร์ให้คุณได้ดูทั่วประเทศเลยนะครับไปเช็ครอบเช็คโรงหนังกันได้นะครับที่แอปพลิเคชันของ Major Cineplex แล้วก็รวมไปถึงเว็บไซต์ของ Major ด้วยนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งครับชอบไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major นะก็ฝากไว้ด้วยครับ Major Cineplex ครับข้อสองครับสำหรับเหตุผลที่ทำให้อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ยังไม่ไปถึงฝั่งฝันหรือว่ายังผลงานไม่ดีเท่าที่ควรนะณเวลานี้นะนะผมมองเรื่องของการซื้อขายที่ล้มเหลวครับผมใช้คำว่าล้มเหลวเลยนะไม่ได้ใช้คำว่าผิดพลาดด้วยนะนะครับเริ่มต้นจากช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเราได้คาราฟิโอรีมานะครับแบ็กซ้ายทีมชาติอิตาลีถือว่าดีเลยนะครับเราได้มิเกลเมริโนมาถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็มีดีลของราฮีมสเตอร์ลิงอีกนะครับที่ไปยืมตัวมาจากเชลซีนะครับซัมเมอร์เนี่ย ผมแอบติดใจนิดเดียว แอบติดใจนิดเดียว ตอนนั้นเรามีข่าวกับกองหน้าเบนจามินซิสโก้ก่อนนะครับแต่ว่าอาร์เซนอลไม่สามารถปิดดีลนี้ได้ จนซิสโก้เนี่ยก่อนที่จะไปเล่นทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเนี่ยต่อสัญญากับอาร์เบไลป์ซิกนะครับทำให้อาร์เซนอลเบนเข็มไปที่อีวานโทนี่นะครับซึ่งสุดท้ายอีวานโทนี่ก็เลือกที่จะย้ายไปเล่นให้ทีมในซาอุนะครับทำให้อาร์เซนอลพลาดโอกาสที่จะได้ศูนย์หน้าธรรมชาติแท้ๆไปอย่างน่าเสียดายนะครับจริงๆมีข่าวกับวัตกินส์ด้วยแต่แต่ว่าตอนนั้นยังไม่แรงเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ยังมีอีกหลายๆตัวด้วยนะนะครับสุดท้ายเนี่ยอาร์เซนอลเลือกที่จะเซ็นยืมราฮีมสเตอร์ลิงมาแทนที่นะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูอย่างเนโต้อีกคนหนึ่งยืมสองตัวนะทำให้ตลาดซัมเมอร์นี้เนี่ยเราไม่ได้ศูนย์หน้าตัวเป้าแต่เราได้ปีกริมเส้น ถึงตรงนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ถึงกับล้มเหลวไม่แย่มากแต่ว่าแอบเสียดายที่ไม่ได้โทนี่ในมุมมองผมนะแล้วก็แอบเสียดายที่ไม่สามารถเจรจาคว้าทางด้านเบนจามินซิสโก้มาได้นะครับก็แอบรู้สึกว่าสองดีลนี้เนี่ยถ้าได้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยสถานการณ์อาจจะแตกต่างออกไปนะแต่อันนี้มันก็ฟุตบอลนะนะมันไม่มีคำว่าถ้ามันไม่มีคำว่า what if หรอกนะครับมันมันมันเกิดไปแล้วนะครับแล้วก็เราคงหวนเวลาอะไรกลับมาไม่ได้เราได้แต่ทำใจแต่ว่าก็พอมันชวนคุยอ่ะผมก็คิดว่านี่คือปัจจัยหนึ่งที่ทำให้อาร์เซนอลไม่ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับตลาดแรกนั่นคือซัมเมอร์ตลาดต่อมาที่ให้ได้แก้ตัวให้ได้แก้ไขให้ได้ซ่อมแซมทีมนะครับรู้ทั้งรู้ว่ากาเบรียลเชซุสปิดเทอมไปแล้วรู้ทั้งรู้ว่าคนนั้นคนนี้เจ็บนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะเสริมทีมได้นะครับตลาดมกราคมหรือว่าตลาดหน้าหนาว ตรงนี้เนี่ยผมเคลียร์ชัดๆแบบนี้ก่อนนะว่าสถานการณ์ของทีมเนี่ยต้องการที่จะซื้อและทีมมีเงินที่จะซื้อด้วยหลายคนเข้าใจผิดว่าอาร์เซนอลขี้งกไม่ซื้อไม่จริงนะครับผมบอกอย่างนี้ก่อนนะไม่จริงนะครับไม่ได้ขี้งกอาร์เซนอลมีตังค์นะครับแล้วก็ไอ้กฎการเงินต่างๆนานาเนี่ยถามว่ามันแย่ขนาดนั้นไหมผมตอบเลยว่าไม่นะครับมีตังค์มากพอที่จะไปจับจ่ายใช้สอยแต่ไม่ได้เยอะขนาดทุ่มไม่อั้นเปไม่ยั้งไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไอ้ระดับร้อยล้านนะผมว่ามีปัญญานะครับหรือเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านมีปัญญานะครับก็เราจะเห็นข่าวในช่วงมกราคมเนี่ยอาร์เซนอลมีข่าวกับนักเตะแนวรุกเยอะมากนะครับมากระดับเนี่ยเกือบหกสิบคนเลยนะครับแต่คว้าน้ำเหลวครับไม่ได้ใครสักคนเลยนะครับไอ้คำว่ามีข่าวเนี่ยห้าสิบคนเนี่ยผมพูดจริงนะมันคงไม่ได้ไม่ได้มีเกิดการยื่นซื้อจริงทั้งห้าสิบหรอกนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเกิดการเจรจาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะครับผมว่าเกินเกินห้าคนอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะผมนับอย่างนี้ก็แล้วกันนะผมว่าเกินห้าคนหกคนนะครับแล้วสามคนที่อาร์เซนอลแลดูจะจริงจังมากๆในช่วงตลาดมกราคมคนแรกก็คือมาติอุสคุนยานะครับแลดูจะจริงจังมากๆเลยนะครับในเรื่องของการดึงตัวมาร่วมทัพร่วมทีมแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะยื่นข้อเสนอทำให้คุนย่าเนี่ยแยกทางกับทางด้านวูฟทันตันบันเดเลอร์สได้นะครับสุดท้ายก็ต่อสัญญากันไปนะครับอีกคนนึงที่น่าเจ็บใจสุดๆเลยก็คือโอเลวัตกินส์ครับวัตกินส์ที่เป็นอะไรที่ผมรู้สึกแบบโอ้โหหงุดหงิดมากเลยอ่ะมันแบบ มึงจะช้ามึงจะอีหลักอีเหลื่อไปถึงไหนวะนะครับแล้วก็สถานการณ์เนี่ยมันไม่ได้คือ ทีมมันจะดีเนี่ยมันต้องดีตั้งแต่การการเตรียมทีมละการซื้อขายละนะครับคือคือผมมองว่าโอเลวัตกินส์เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลหรอกแต่มันใช่ที่สุดณเวลานั้นแล้วนะครับความผิดพลาดเกิดขึ้นเมื่ออาร์เซนอลยื่นซื้อช้าและเริ่มต้นราคาต่ำผมใช้คำนี้แล้วกันนะ เริ่มต้นช้าคือไปยื่นเสนอขอซื้อในห้วงช่วงเวลาเดียวกันกับทางด้านดูรานกำลังจะย้ายออกจากทีมขณะที่ดูรานเป็นตัวสำรองวัตกินส์ได้รับข้อเสนอระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์นะครับอาร์เซนอลเริ่มต้นซื้อโอเลวัตกินส์แต่ราคาแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านเท่านั้นนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยระหว่างทางมันไม่ทันครับ process ของดูรานเร็วกว่านะครับโดนทีมอื่นเรียกว่าปิดดิวได้เร็วกว่ามันเลยทำให้แอสตันวิลล่าไม่มีความจำเป็นต้องขายและไม่อยากขายโอเลวัตกินส์ออกจากทีมในห้วงช่วงเวลามกราคมแล้วนะครับเพราะว่าเป็นศูนย์หน้าตัวหลักของทีมและเพิ่งปล่อยนักเตะอะไรคนสำคัญอย่างดูรานออกไปนะครับการที่จะขายทั้งสองคนออกมาแล้วหาคนใหม่มาเติมเลยเนี่ยนะครับมันเสี่ยงเกินไปในมุมมองผมนะถ้าผมเป็นอูไนเอเมรี่ผมก็ไม่บ้าทำอะไรแบบนั้นหรอกนะครับก็เลยทำให้ดีลนี้ไม่เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับทำให้อาร์เซนอลเนี่ยพลาดโอกาสในการได้โอเลวัตกินส์ไปแบบน่าเจ็บใจนะครับแล้วก็ดีลที่สามเนี่ยโหผมใช้คำว่ามีอีกหลายดีลเลยแล้วกันที่ที่ที่ทำให้ผมรู้สึกเสียดายในในในระนาบอันดับสามเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายที่สุดอ่ะผมเสียดายอีกอันหนึ่ง ก็คือการดึงตัวนักเตะ ที่เราปล่อยยืมออกไปกลับคืนสู่ทีมในห้วงช่วงเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้องมีแนวรุก สองคนที่ผมเสียดายสุดๆไปเลยก็คือ รีดเนลสันนะครับที่เราปล่อยยืมนะครับไปให้กับทางด้านฟูลแลมนะคนนี้ผมรู้สึกว่าเสียดายนะครับ เอากลับมาอย่างน้อยก็เป็นตัวเลือกอะอย่างน้อยก็ ว่าก็ว่านะดีกว่าราฮีมสเตอร์ลิงอะพูดตรงๆนะนะครับหรือแม้กระทั่งฟาบิโอวิเอร่านะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมรู้สึกว่าเนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่แบบเล่นปีกปีกขวาได้ไงลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแทนที่มาร์ตินโอเดการ์ดได้ไงนะครับให้โอกาสโอเดการ์ดได้พักบ้างอะไรแบบนี้หรือว่าดันโอเดการ์ดไปเล่นเกมรุกขึ้นไปข้างบนก็ยังได้มันคือถ้ามันมีมันยังมี choice ให้เลือกไงแต่ไม่มีไงแล้วก็ไม่เลือกทำด้วยนะครับอาจจะด้วยเหตุผลกลใดผมไม่ทราบจริงๆนะครับหรือว่าไม่อยากจะเสียค่าผิดสัญญาหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่า แหมมันถ้าพูดแล้วมันก็เอาเรื่องเงินมามาเป็นปัจจัยเนี่ยก็แอบทำให้แฟนบอลรู้สึกเจ็บปวดหัวใจนะครับนี่แหละเหตุผลข้อที่สองที่ผมมองว่าทำให้อาร์เซนอลไม่ work ในฤดูกาลนี้ก็คือเรื่องของการซื้อขายที่ล้มเหลวนะครับขีดเส้นใต้คำว่าล้มเหลวนะผมมองว่าทีมงานไม่โอเคเลยนะครับไม่ใช่ว่าจอร์จโคเอนเก้นะครับหรือว่า คุณพ่อเนี่ยไม่ให้ตังค์นะนะครับให้แต่ว่าทำกันไม่ได้เองทีมซื้อขายช้าแล้วก็ไม่เฉียบคมมากพอที่จะทำให้อาร์เซนอลได้ตัวนักเตะหรือมีดีลที่ดีในช่วงมกราคมนั่นเองนะครับและเหตุผลข้อที่สามครับผมมองว่าในฤดูกาลนี้ครับฟอร์มการเล่นของนักเตะหลายๆคนไม่สม่ำเสมอครับนะอันนี้ก็อาจจะแลดูเป็นเซียนหลังเกมไปหน่อยนะคือพูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับก็คือ สามคนแล้วกันสามคนแล้วกันที่ผมมองว่าฟอร์มไม่สม่ำเสมอแบบที่เคยทำได้นะครับคนแรกก็คือกัปตันผมครับมาร์ตินโอเดการ์ดครับในวันที่ดีดีใจหายเลยครับในวันที่ปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีม มาเด้เอาเด้นะครับเขาทำได้ดีจริงๆนะครับเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับแต่ไม่ใช่ทุกวันที่เขาจะทำได้ครับในห่วงช่วงเวลาที่เราต้องการฮีโร่ที่คอยมาพลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้เนี่ย มันไม่ได้ครับ มาร์ตินโอเดการ์ดหายไปในบางเกมครับมาร์ตินโอเดการ์ดไม่สามารถที่จะปลุกเร้าเพื่อนได้ในเกมสำคัญสำคัญที่เราต้องการสามคะแนนนะครับโดยเฉพาะวันที่ลิเวอร์พูลพลาดให้กับอาร์เซนอลนะครับซึ่งมีหลายครั้งหลายครามากๆเลยนะครับเกมที่ลิเวอร์พูลสะดุดแพ้ Nottingham Forest นะครับลิเวอร์พูลสะดุดเสมอนะครับอย่างล่าสุดเสมอเอเวอร์ตันนะครับ แทนที่อาร์เซนอลจะฉิบโฉบฉวยโอกาสในสัปดาห์นั้นชนะ เก็บสามคะแนนเพื่อไล่จี้ไล่กดดันเปล่าเลยครับเขาแพ้เราก็แพ้เขาเสมอเราก็แพ้เขาเสมอเราก็เสมออะไรแบบเนี้ยเคยมีสถานการณ์ถึงขั้นเขาจะเสมออยู่แล้วนะครับจะได้จะได้แค่หนึ่งคะแนนอยู่แล้วเขาพลิกสถานการณ์มาเป็นสามคะแนนนะครับขณะที่เราควรได้สามแต้มแบเบอร์พลิกสถานการณ์กลายเป็นแค่เสมอนะครับมันมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยจนเกินไปอ่ะซึ่งผมมองว่าโอ้โหไม่ใช่ฟอร์มที่ดีมากๆของนักเตะหลายๆคนเลยนะครับคนต่อมาก็คือเดคเคนไรส์นะครับไรส์เนี่ยเป็นคนที่ผมชอบมากที่สุดในทีมนี้อีกหนึ่งคนนะคนที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยเป็นคนที่แบบเฮ้ยฝากผีฝากไข้ได้เลยนะครับแต่ใช่ครับในวันที่เขา ตื้อตันในวันที่เขาไปไม่เป็นก็มีนะครับวันที่เขาแบบ ไม่สามารถที่จะเป็นคน พลิกสถานการณ์ได้ก็มีนะครับวันที่เขาวันที่เขาเรียกว่าไม่สามารถโชว์ฟอร์มออกอะไรแบบนี้นะครับมันก็ทำให้สถานการณ์ของทีมเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับแล้วก็คนสุดท้ายเนี่ยผมมองว่า เป็นคนที่ผมแอบหวังกับเขาประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้มากนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้ก็คือนักเตะที่เรายืมมาจากเชลซีครับราฮีมสเตอร์ลิงครับ คืออันเนี้ยผมรู้สึกว่า ผิดฟอร์มไปไกลเลยอ่ะ ผมไม่ได้คาดหวังว่าราฮีมสเตอร์ลิงจะมาเป็นฮีโร่แบบยิงประตูได้แบบ ยี่สิบสามสิบ ประตูแอสซิสต์ได้เยอะๆอะไรขนาดนั้นนะแต่ผมคาดหวังว่าเอออย่างน้อยก็น่าจะรักษามาตรฐานในระดับที่เคยทำได้นะครับไม่ต้องเท่ากับที่เคยทำได้กับแมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลหรอกนะครับในมุมมองผมนะแต่ให้มันแบบ สมดีกรีนักเตะทีมชาติอังกฤษหน่อยสิวะนะครับมีส่วนร่วมกับประตูสักอ่ะสิบประตูได้ไหมในฤดูกาลหนึ่งอ่ะแอสซิสต์สักห้าแอสซิสต์ยิงสักห้าประตูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วในหลายๆครั้งเนี่ยราฮีมเนี่ย ไม่สามารถ เปลี่ยนเกมในทิศทางบวกได้ไม่พอนะยังเป็นตรงกันข้ามด้วยนะครับทำให้เราเสียฟรีคิกเสียใบเหลืองหรือว่าทำให้เราเนี่ยสูญเสียโอกาสในหลายๆครั้งนะเล่นจังหวะมากไปอะไรแบบนี้นะครับมันเลยทำให้ มิติของเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยดูไร้พิษสงในห่วงช่วงเวลาหลายๆครั้งที่มันสำคัญนั่นเองนะแล้วก็เป็นเหตุผลเป็นปัจจัยที่ทำให้อาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ในสถานการณ์ฟอร์มที่ดีได้เก็บคะแนนได้เป็นกอบเป็นกำ ได้เท่าที่มันควรจะเป็นนะนะเพราะว่ากราฟของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยฤดูกาลแรกสองฤดูกาลแรกเนี่ยไม่ค่อยดีครับจบอันดับเจ็ดอันดับแปดนะครับฤดูกาลที่สามเนี่ยอยู่ๆก็พุ่งขึ้นมาเป็นรองแชมป์เลยนะครับอันนี้เป็นแบบที่เราไม่ได้ตั้งใจนะไปอยู่จ่าฝูงอยู่นานด้วยนะครับฤดูกาลที่สองก็เหมือนกันทะยานขึ้นมาลุ้นแชมป์จนถึงนัดสุดท้ายนะครับนี่คือฤดูเออไม่ใช่ฤดูกาลฤดูกาลที่สี่นะครับลุ้นจนถึงนัดสุดท้ายฤดูกาลที่ห้าที่คาดว่าจะเป็นแชมป์อยู่แล้วนะครับถึงแม้อันดับจะอยู่อันดับสองนะครับยังไม่ได้ตกไปอยู่อันดับเจ็ดอันดับแปดหรืออันดับสิบกว่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าแม่มันแต้มมันน่าจะได้มากกว่านี้ไหมนะครับประสบการณ์เราก็ไม่ได้ว่าไม่มีนะก็มีแล้วนี่คือปีที่สามแล้วนะครับฝรั่งก็จะมี third time lucky อ่ะก็คือครั้งที่สามมักจะได้ได้ผลเสมออ่ะแต่ว่าคราวนี้มันยังไม่ได้ผลนะครับในมุมมองผมนะถึงเวลานี้นะนะครับอาจจะมีอะไรทวิตก็ได้นะครับอ่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์ล็อกถล่มโลกก็ได้ใครจะไปรู้นะครับแต่นี่คือสามเหตุผลที่ผมมองว่า อาร์เซนอล ไปยังยังไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควรจะเป็นนะด้วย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 ปัจจัยที่ผมบอกมานั่นเองนะครับและทุกคนล่ะครับคิดเห็นอย่างไรนะครับกับเรื่องราวของฟอร์มการเล่นในฤดูกาลของอาร์เซนอลฤดูกาลนี้ของอาร์เซนอลนะยังต้องเป็นพระรองต่อไปอีกหรือเปล่านะครับมีจุดไหนจะเป็นจุดเปลี่ยนได้ไหมนะครับผมมีเกร็ดนิดนึงจริงๆคลิปนี้มันยาวไปแล้วแต่แต่อยากเล่านะครับเออคืออาร์เซนอลเนี่ยเคยโดนนำระดับ สิบสอง สิบสาม แต้มแล้วพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นแชมป์ Premierleague นะเคยนะในยุคเริ่มต้นของอาร์แซนเวนเกอร์นะครับนะตอนนั้นยังเคยนะแต่ว่ามันต่างกรรมต่างวาระหน่อยตอนนั้นอาร์เซนอลสู้กับแมนยูนะครับแล้วก็สามารถพลิกแซงได้ วันนั้นนะมีข้อต่างอยู่หลายข้ออยู่อันนึงก็คือเรื่องเวลาตอนนั้นตอนนั้นโดนนำสิบสามแต้มเนี่ยช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่นะครับแต่ตอนนี้มันเลยมาถึงช่วงเดือนมีนาแล้วนะครับก็แอบจะเหลือโปรแกรมไม่ได้เยอะมากแล้วนะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะต่อให้มันเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมก็ยังหวังนะฮะถึงแม้มันจะน้อยนิด มากๆก็ตามนะอ่ะทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับอะไรที่ทำให้อาร์เซนอลไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควรลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ